คุณมีแอปที่พร้อมจะส่งสินค้าให้คุณตลอดเวลาหรือยัง ถ้ายังไม่มีแอปของเราสามารถทำได้ เพียงแค่คุณโหลดแอป Ready Products ขั้นตอนสมัครก็แสนจะง่าย หน้าตาแอปของเรานั้นถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย และคุณยังสามารถค้นหาสินค้าที่คุณต้องการจะช็อปได้ เช่น ถ้าคุณต้องการสั่งซื้อเสื้อลายใจเกเรสุดเฟี้ยว คุณก็สามารถที่จะค้นหาได้เลย เมื่อคุณเจอเสื้อที่ทำให้คุณใจหวั่นไหวได้แล้ว คุณก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อเสื้อตัวนี้ได้เลย และแอปของเรามีโค้ดให้สะสม แต่ละโค้ดสามารถนำมาลดค่าใช้จ่ายสินค้าของคุณได้ เมื่อใส่โค้ดเสร็จแล้ว กดสั่งสินค้า เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น คุณสามารถกดกลับไปหน้าแรก เพื่อที่จะกลับไปช็อปสินค้าอื่นๆได้อีก นอกจากนี้คุณยังสามารถกดดูฟีดของคุณ หรือไลฟ์ที่จะมีเหล่าแม่ค้าสาวสวยมาคอยขายเสื้อผ้าให้คุณ
ช็อปได้ช็อปดี ช็อปอีกทีเงินหมด Ready Products